สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 12 พฤศจิกายน 2565 ตอนนี้อยู่ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ มาสำรวจรถไฟลอยน้ำหน่อย
ขับต่อไปอีก800
นี่เลย เห็นสะพานนู่นเห็นสะพานนู่น ทุ่งหญ้าไปไม่ได้ทุ่งหญ้า น้ำมันเยอะอยู่
หน้าเลย
เดี๋ยวดูรถกัน
ตาม GPS
มา นี่เห็นทางรถไฟเลย
ทางรถไฟ
ที่ครั้งที่แล้วที่เราไปเนี่ย
อ๋อที่เราลงตรงนี้
เมื่อก่อนเป็นทุ่งหญ้า
ไปทุ่งหญ้าที่ขี่จักรยานลงไปในนี้
ตอนหน้าแล้งอ่ะ ตอนนี้อยู่ไร่ทรัพย์ประยูน
มา
เดินผ่านไปเดินผ่านไป เดินผ่านไป
ถ่ายตรงนี้นั่ง
นะครับทางรถไฟลอยน้ำครับ อันนี้เขาข้างในเต็มเลยเนี่ยตรงนู้นนะ
เขาต้องไปกินกาแฟแล้วถึงจะชม
แทงไป
มีสะพานกลางน้ำสมัยก่อน เขาปลอก
โอ้ย นี่ต่อ เข้ามาเร็วๆ
ถ่าย
ตอนหน้าแล้งกับหน้าน้ำ
ผิดกันเลยวันนั้นมาน้ำแห้ง
โอ้โหนู่นอยู่นู่น แม่ขบวนท่องเที่ยวไม่มานี่เนาะ แสดงว่ามันไปจอดตรงที่เราเข้าไม่ได้อะที่เมื่อเช้าเนี้ย
จังเลยเหงื่อแห้ง
เย็นที่ยังเลย
ไม่เดี๋ยว
ไปหยุดหยุดหยุด หยุดไม่เป็นธรรมชาติ ลงไปเลย สวัสดีครับวันนี้วันที่ 12 พฤศจิกายน 2565 ตอนนี้เรามาดูรถไฟลอยน้ำเส้นที่โคกสลุงนะครับ ครั้งที่แล้วมาหน้าแล้ง น้ำอยู่ข้างล่างนู้นวันนี้มาน้ำเยอะหน่อย นี่ครับระดับน้ำ บอกว่ารถไฟท่องเที่ยวขบวนท่องเที่ยว ไม่ได้มาที่ตรงจุดนี้นะครับ แต่เขาจะมาจอดที่เขื่อนป่าสักกับที่สถานีโคกสลุงตรงนู้น แต่จุด ขบวนลอยน้ำนี่มันตรงเขื่อนป่าสักมันจะมีหลายจุดนะครับ แบบนี้เลย
ไปแก่งคอยไปสระบุรี
เนี่ยขบวนท่องเที่ยวเขามาจอดเนี่ย
มาแค่นี้
มาแค่นี้ เขานี่ หลบมอไซค์กันเมื่อกี้ เขานี่แหละเมื่อกี้หลบมอไซค์ อ้าวไม่มีคนอยู่เหมือนเดิม